คนที่เจ็ดของกลุ่มหนึ่งครับ
คนที่เจ็ดแล้วนะฮะเนี่ย ยิงโดย จี เอ็ม นะฮะมหนึ่งเอง นะครับเนี่ย ตอนนี้ฟิตเต็มที่เลย สวยงามครับโอ้โหนะฮะมือโกพลาด
เริ่มใหม่ครับ หนึ่งต่อหนึ่งต่อ ทำไมมันสุดยอดแท้ อาเปลนิดเดียวอาเปลมันออกไปแล้วเปลนิดเดียวเตะเจ็ดคนครบแล้วหนึ่งต่อหนึ่งต่อครับหนึ่งต่อหนึ่งต่อครับ เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เพราะว่าเตะครบเจ็ดคนแล้ว
ผมยิงไม่เข้าคนหนึ่งคุณยิงปุ๊บคุณจะชนะทันที
เออนี่น่าคิด อันหนึ่งต่อหนึ่งต่อครับ
ไปเนาะ กี่กี่มุนเขาก่อนเขาก่อนเขาก่อนก่อน
ประวัติศาสตร์นะนี่
สูสีจริงๆนะฮะ สกอร์ยังเท่ากันเลย สวยงามครับสุดยอด
กลุ่มสี่ครับโอ้ย เตะลูกโทษกันทั้งหมดกี่คน แปดคนครับ ขอบคุณนักกีฬาสองทีมขอบคุณมากครับ
เป็นไงพี่ตุ้ม ครับ โอเคครับสุดยอดเล่นดีมาก สุดยอดสุดยอด สุดยอดมากครับพี่โอนโอ้
ไม่เป็นไรชิงที่สาม
นะฮะกีฬา คู่ชิงก็จะเป็น ด้านของกลุ่มหกนะครับมาเจอกับกลุ่มสี่พรุ่งนี้ เข้มข้นแน่นอนนะครับ
ข้อตกลงกันนะครับเราเตะกันห้าคนนะครับข้อตกลงเนี่ยเราคุยกันแล้วเตะห้าคน กลุ่มหกเข้าชิงนะครับเจอกับกลุ่มสี่ นะครับแล้วก็ กลุ่ม หนึ่งเจอกับ กลุ่มสองครับ ฟุตบอลหญิงคนต่อไปหกกับห้าครับเรียนเชิญครับ
แล้วแล้วโอ้ไปถ่ายรูปก่อนอัดฉีดไง
มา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 
แน่คิวมาถ่ายรูปก่อนโด
นะครับคู่ชิงกับกลุ่มสี่
โดมาถ่ายรูป
อาทีมงานเปิดกล้องยาวหน่อยเอ็งได้ทีมที่หนึ่งแล้ว โอ้
เป็นไงบ้างพี่นายแมตช์เมื่อกี้
เต็มที่ครับ
โอ้เล่นดีมากเลยครับสุดยอดเลยนายกนิ้วให้ เป็นไงพี่โตพี่โต โอ้นะพี่โตสุดยอดเลย
มาได้ขนาดนี้ก็
สุดยอดนะพี่ว่าสุดยอดเลยแต่พี่ก็งงๆนะกับลูกโทษเมื่อกี้เนาะ
ครับงงๆกับลูกโทษอยู่เนี่ย
เออ
งงๆอยู่
พี่งงอยู่นะลูกโทษเมื่อกี้เนี่ยไม่รู้ใช้กันยังไง เดี๋ยวต้องเข้าไปดูใน YouTube ย้อนหลังนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดู YouTube ย้อนหลังดูนะฮะเดี๋ยวไปดูในวิดีโอย้อนหลังดูมันเป็นไง นะครับก็ กฎกติกาก็รักษาตามนั้นนะครับก็เอาความถูกต้องนะฮะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปย้อนดูกันนะครับเพราะว่า เอ่อก็ยังสงสัยอยู่